สวัสดีครับนะตอนนี้เราก็กลับมาอีกครั้งนะครับกับการสรุปประมวลองค์ความรู้นะครับ กับหนังสือการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ออนไลน์อย่างสร้างสรรค์นะครับตอนตะลุยด่านมหัศจรรย์นะชื่อหนังสืออาจจะคล้ายๆเดิมนะฮะแต่วิชาเปลี่ยนไป <laughs> นะครับวิชาเรานะครับ ในหนังสือเล่มนี้เนี่ยจะถูกใช้ในวิชานวัตกรรมและ เทคโนโลยีการจัดการเรียนรู้นะครับแต่สอนโดยอาจารย์ท่านเดิมก็คืออาจารย์อภิชาแดงจำรูนนั่นเองนะครับ ในหนังสือเล่มนี้นะครับเนาะก็จะมีอยู่ประมาณ8บทด้วยกัน นะครับซึ่งในหนังสือเนี่ยก็จะมีเนื้อหาเนาะ ที่ เรียกว่า ตัวหัวข้อเนี่ยอาจจะคล้ายๆกับของเดิมนั่นเองนะครับแต่ก่อนที่ผมได้เปิดดูผ่านๆแล้วนะครับก็จะพบว่ามีเนื้อหาที่น่าสนใจนะครับแล้วก็ มีประเด็นที่แตกต่างกันอยู่พอสมควรนะครับแต่ในบทแรกเนี่ยนะครับ ความรู้หรือว่าองค์สรุปความรู้ที่ได้เนี่ยนะครับนะจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Imteac Model นะครับเพราะว่า หนังสือเนี่ยจะให้เราทบทวนของวิเศษเนาะนะก่อนที่จะนำไป ใช้ในวิชานวัตกรรมและเทคโนโลยีการจัดการเรียนรู้นั่นเองนะครับของวิเศษขออภัยครับในที่นี้ก็คือ Imteac Model นะครับ Imteac Model เนี่ยถ้าเราอ่านหนังสือมาตั้งแต่ เทอมที่แล้วนะครับก็จะพบว่ามันเป็น ขั้นตอนการจัดการเรียนรู้ที่โดนใจผู้เรียนนะครับเนาะหรือทำให้ผู้เรียนเนี่ยรู้สึกนะครับ เกิดความรู้สึกร่วมนะครับรู้สึกในประเด็นบางอย่างนะครับเพื่อให้เรียนรู้ได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นนะครับไม่ได้เรียนผ่านการจดจำเพียงอย่างเดียวนะครับเรามาลองดูกันว่า Imteac Model เนาะทบทวนได้อย่างไรบ้างนะครับทบทวนเป็นยังไงบ้างแล้วนะครับ ในขั้นตอนที่1ครับแน่นอนนะฮะการเตรียมความพร้อมก่อนเริ่มการเรียนรู้นะครับ การเตรียมความพร้อมเนี่ยนะครับมันทำได้หลายวิธีเนาะนะครับแต่ที่สำคัญเลยนะครับมันต้องมาพร้อมกับการสร้างบรรยากาศให้สนุกสนานนะครับผ่อนคลายความเครียดนะครับเพื่อให้ผู้เรียนเนี่ยเปิดใจรับกับเนื้อหานะครับถ้าเราเรียนด้วยบรรยากาศที่เครียดเนี่ยนะครับผู้เรียนก็ต่อให้เราจะสอนดีแค่ไหนนะครับผู้เรียนก็จะรับหรือว่าซึมซับไปได้เนี่ยได้น้อยนั่นเองนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับขั้นตอนที่2นะฮะ สร้างแรงจูงใจในการเรียนนะครับจริงๆแรงจูงใจเนี่ยเป็นประเด็นที่สำคัญมากนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นเนื้อหาโดยทั่วไปหรือแม้แต่วิชาของหรือแม้แต่ตัวเป็นตัวนวัตกรรมเองก็ตามเนี่ยนะครับถ้าไม่มีแรงจูงใจหรือว่าน่าดึงดูดนะครับก็จะไม่มีใครใช้มันหรือว่าไม่มีใครอยากเรียนกับเรานะครับดังนั้นแรงจูงใจเนี่ยนะครับทำได้หลายวิธีเช่นกันนะครับอาจจะเป็นเรื่องราวเก่าๆนะครับที่สะท้อนจิตใจเรื่องราวสะท้อนสังคมนะครับคลิปวิดีโอซึ้งๆนะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะช่วยดึงดูดนะครับแล้วก็กระตุ้นสร้างแรงจูงใจในการเรียนได้ นะครับ ขั้นตอนที่3นะครับร่วมถ่ายทอดประสบการณ์เดิมนะครับเริ่มตั้งแต่ขั้นตอนนี้เนี่ยนะครับจริงๆขั้นตอนก่อนหน้านี้ก็มีเหมือนกันนะในเรื่องของปฏิสัมพันธ์แต่ข้อนี้เนี่ยจะเริ่มเด่นชัดมากขึ้นนั่นเองนะครับ การถ่ายทอดประสบการณ์เดิมเนี่ยนะครับเราจะเหมือนเป็นการวัดความรู้พื้นฐานของ ผู้เรียนนะครับว่าผู้เรียนเนี่ยมีความรู้พื้นฐานมากน้อยแค่ไหนนะครับมีประสบการณ์เดิมเป็นอย่างไรนะครับรวมถึงทำให้ตัวผู้สอนหรือว่าครูเนี่ยนะครับเข้าใจพื้นเพของผู้เรียนนะว่าผู้เรียนมีลักษณะพื้นฐานเป็นยังไงบ้างนะครับครอบครัว นะครับหรือว่ามีประเด็นอะไรหรือเปล่าที่น่าสนใจ นะ ต่อมาขั้นตอนที่4ร่วมถ่ายทอดประสบการณ์ใหม่นะร่วมถ่ายทอดประสบการณ์ใหม่อันนี้จะเป็นการเรียนรู้ครับเป็นการเรียนรู้และนะฮะถ่ายทอดประสบการณ์ใหม่ไม่ว่าจะเป็นการสร้างผลงานกลุ่มผลงานเดียวนะครับซึ่งในส่วนนี้เนี่ยนะครับมีจุดเด่นสำคัญคือการให้ผู้เรียนเนี่ยได้มีโอกาส เรียนรู้ร่วมกันนั่นเองนะครับเป็นประเด็นที่สำคัญนะได้แบ่งปันความคิดแบ่งปัน ประสบการณ์สิ่งที่เรียนรู้ใหม่ๆมาได้นะครับ ขั้นตอนที่5การเรียนรู้จากการปฏิบัติจริงนะครับ การปฏิบัติจริงเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับเพราะว่าถ้าตามลำดับขั้นการเรียนรู้แล้วนะครับเนาะการลงมือปฏิบัติเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ทำให้ ผู้เรียนนะสามารถเรียนรู้และจดจำได้ดีที่สุดนะครับถ้าแค่เราท่องจำฟังบรรยายอย่างเดียวเนี่ยนะครับก็อาจจะเรียนรู้ได้ไม่เต็มที่นั่นเองนะครับและขั้นตอนสุดท้ายประมวลสรุปกันองค์ความรู้นะครับเพราะว่าความรู้ที่เราให้ไปในแต่ละผู้เรียนแต่ละคนเนี่ยไม่เท่ากันนะครับดังนั้นในขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยเราควรจะสรุปกันองค์ความรู้ออกมานะครับเพื่อให้ผู้เรียนเนี่ยได้เห็นมุมมองที่หลากหลายและเข้าใจไปพร้อมๆกันนั่นเอง ต่อมาในบทที่2นะครับชื่อว่าขุมพลังของสมาชิก อันนี้เนี่ยนะครับจะเป็นหนึ่งในภาระงานเนาะหรือว่าการบ้านนะครับที่อาจารย์วิชาได้ ให้พวกเราเนี่ยได้ไปทำมานะครับซึ่งตัวผมเองก็ได้รับมอบหมายเนาะภารกิจนี้นะครับหรือว่าการบ้านชิ้นนี้เช่นกันนะครับจะเป็นการบันทึกอารมณ์นะครับที่เรา เกิดขึ้นในทุกๆชั่วโมงก็ว่าได้นะอาจจะเป็นทุกช่วงเวลานะครับตลอด2สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับว่า เราเนี่ยทำอะไรไปบ้างเนาะตั้งแต่ตื่นนอนมาเลยนะครับเนาะเราทำกิจกรรมอะไรแล้วมีอารมณ์หรือว่าความรู้สึกอย่างไรในวันนั้นนะครับในกิจกรรมนั้นในชั่วโมงนั้นนั่นเอง นะครับนะ โดยอาจารย์ให้ทำทั้งหมด2สัปดาห์เนาะนะครับอย่างของผมอาจจะเป็น3สัปดาห์นะแต่ในเล่มนี้จะมี2สัปดาห์นั่นเองนะครับ ถามว่าหน้าตามันจะเป็นแบบไหนเนาะถ้าอยากรู้นะครับต้องลองดูใน หนังสือ ตะลุยด่านมหัศจรรย์นะครับเนาะว่าก็จะมีหน้าตาของตารางตัวนี้อยู่นะครับก็คือง่ายๆเลยมันจะมีตารางทางซ้ายมือนะก็จะเป็น เวลาเนาะนะครับส่วนแถวบนไล่ไปทางขวามือเนี่ยก็จะเป็นวันที่แล้วก็กิจกรรมนะครับว่าวันนี้ตั้งแต่ตื่นนอนมาเราทำอะไรบ้างเรากินข้าวนะครับเราไปโรงเรียนเรียนหนังสือทำงานอะไรก็แล้วแต่จนกระทั่งเข้านอนนะครับเรามีความรู้สึกอย่างไรนะครับตัวอย่างเช่น ในตอนเช้าเราตื่นนอนเนาะตื่นนอนความรู้สึกของเราก็อาจจะแบบว่ามีอารมณ์ง่วงนอนไม่อยากไปทำงานนะครับขี้เกียจไปทำงานบ้างอะไรเงี้ยนะครับแล้วแต่แต่ละวันก็จะไม่เหมือนกันบางวันเรานอนเต็มอิ่มนะครับตื่นเช้ามาเราก็มีอารมณ์สดใสนะครับอยากไปทำงานวันนี้จะไปเจอเพื่อนใหม่นะครับเนาะก็มีอารมณ์ที่หลากหลายนั่นเองนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยครับว่าเอาเราทำไปแล้วเราได้อะไรนะครับเราจะ เอาบันทึกอารมณ์ตัวเองไปทำไมเนาะนะครับเล่าจากประสบการณ์ของผมก่อนแล้วกันนะครับ ผมได้ลองทำแล้วนะครับก็ หนึ่งเลยเนี่ยมันทำให้เราจดจ่อกับตัวเองมากขึ้นนะครับอย่างน้อยเรามีสิ่งที่เรียกว่าสตินะครับสตินะครับ สติเนี่ยจะทำให้เรารู้ว่าตอนนี้เราทำอะไรอยู่ตอนนี้ผมกำลังอัดคลิปอยู่กำลังสรุปประมวลองค์ความรู้อยู่ กำลังหายใจนะครับกำลัง อ่านหนังสือหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับจะทำให้เรารู้จักตัวเองมากขึ้นนะครับรู้ว่าตอนนี้เรามีอารมณ์เป็นยังไงบ้างนะครับเราเสียใจมากน้อยไหมในแต่ละวัน เราแฮปปี้ไหมในแต่ละวันนะครับแล้วลองสรุปทั้งสัปดาห์สิเรามีอารมณ์เป็นอย่างไรบ้างมีอารมณ์ดีมากกว่าอารมณ์ เสียเยอะนะครับสนุกสนานเศร้าเฉยๆนะครับเหล่านี้เนี่ยเป็นอารมณ์ที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน นะครับอย่างน้อยเนี่ยเราได้รู้จักตัวเองนะครับซึ่งผมได้ลองทำแล้วผมก็รู้สึกว่า อย่างตัวอย่างของผมเนาะนะครับ ผมทำแล้วเนี่ยผมมีเรื่องความสุขเนี่ยค่อนข้างเยอะนะแต่ก็มีประเด็นบางอย่างที่เรามีความเครียดจากการทำงานความทุกข์เนี่ยเราก็มีโอกาสได้มานั่งพิจารณาตัวเองว่า ความเครียดเราเกิดความเครียดในตอนนี้ขึ้นนะครับแล้วเราแก้ไขมันยังไงเราแก้ไขได้ไหม เราทำให้คนอื่นเครียดไปกับเราหรือเปล่านะครับเนาะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราได้กลับมามองย้อนมองตัวเองนะครับซึ่งมันมีประโยชน์มากที่เราจะทำแก้ไขปัญหาที่จะเกิดขึ้นนะนั่นเองนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยผมได้ลองให้ แฟนของผมนะได้ลองทำด้วยนะครับว่าอาจารย์ให้ทำแบบนี้นะ แฟนลองทำดูไหมนะครับว่าเราทำแล้วเขาจะเป็นยังไงบ้างนะครับเขาก็บอกว่า เขาก็รู้สึกว่าการทำแบบนี้เนี่ยมันทำให้เขารู้จักตัวเองมากขึ้นเหมือนกันนะครับเนาะเวลาบางทีเขาเอาบางเรื่องเนาะอย่างเช่นเขามีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการทำงานรู้สึกเครียดอะไรเงี้ยนะครับก็เราก็เอามาเล่าแชร์กันนะครับเราก็เห็นว่ามันมีเรื่องนี้เกิดขึ้นนะหรืออย่างน้อยๆนะมันเป็นการบันทึกกิจกรรมที่เกิดขึ้นนั่นเองนะครับก็ทำให้เรา ได้ทบทวนชีวิตตัวเองได้มากขึ้นนั่นเองนะครับซึ่ง อันนี้เนี่ยนะครับมันเป็นหนึ่งในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ออนไลน์นะครับหรือว่าบางทีเราใช้แบบออนไลน์ก็ยังได้เนาะนะครับที่มีพื้นฐานเนี่ยและหลักการสำคัญก็คือจินตนาการความคิดสร้างสรรค์นะครับความแปลกใหม่และน่าสนใจ นะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยไม่ ได้เกิดขึ้นเพียงนวัตกรรมเพียงอย่างเดียวเนาะมันอาจจะส่งผลนะครับต่อ ตัวของจิตใจนะครับอย่างเช่นการจัดกิจกรรมแบบนี้เนี่ยนะครับก็เป็นหนึ่งใน สิ่งที่ส่งผลต่อจิตใจนะครับแล้วก็เป็นหนึ่งในนวัตกรรมที่ทำได้ง่ายๆเลยนะครับเนาะทุกคนก็สามารถลองเอาไปใช้ได้นั่นเองนะครับ และต่อมาในบทที่3นะครับตะลุยด่านมหัศจรรย์วันที่1นะครับการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ออนไลน์อย่างสร้างสรรค์ตอนตะลุยด่านมหัศจรรย์ตามรูปแบบ IMTEAC Model วันที่ 1 เรื่องการวิเคราะห์นวัตกรรมเทคโนโลยีสื่อดิจิตัลสื่ออิเล็กทรอนิกส์นะครับชื่อยาวมากนะครับชื่อบทชื่อยาวมากนะครับ นะครับในบทนี้เนี่ยกล่าวโดยสรุปเลยนะครับมันเป็นการวิเคราะห์ สื่อนวัตกรรมนะครับเพราะว่าอาจารย์เนี่ยต้องการให้เรา สร้างนวัตกรรมนะครับ การที่เราจะสร้างนวัตกรรมได้เนี่ยนะครับจริงๆอาจารย์จะบอกเทคนิคหรือว่าสอนเป็นเนื้อหาเลยก็ได้นะครับแต่อาจารย์ก็ไม่ได้ทำแบบนั้นนะครับอาจารย์ต้องการให้เราเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับ โดยอาจารย์ให้ keyword สำคัญนะครับในการสร้างสรรค์ผลงานเนาะ อย่างถ้าเป็นผลงานศิลปะเนี่ยนะครับก็จะมี keyword สำคัญคือ จินตนาการความคิดสร้างสรรค์นะครับซึ่ง2อย่างนี้เนี่ยนะครับก็เป็นหนึ่งใน keyword สำคัญเช่นกันในการสร้างนวัตกรรมเทคโนโลยีสื่ออิเล็กทรอนิกส์และสื่อดิจิตัลนะครับ ในบทนี้เนี่ยนะครับเราก็จะได้เห็นการที่อาจารย์อภิชานะครับนำ สื่อเนาะคลิปนะครับหรือว่า แอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยมาให้นักศึกษาได้ดูนะครับโอ้โหซึ่งต้องบอกว่าเยอะมากจริงๆนะครับมีระยะความยาวเนี่ย ขอดูแป๊บนึงนะฮะ เกือบ40 หน้านะครับเนาะโอ้โหยาวมากนะครับเป็น คลิปส่วนใหญ่เนี่ยนะครับเนาะจะเป็นคลิปที่มีความสร้างสรรค์ นะครับซึ่งจะคล้ายๆกับสิ่งที่ผมได้เรียนไปในสัปดาห์ที่แล้วนะเมื่อวันอาทิตย์วันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ ตัวคลิปเนี่ยนะครับอาจารย์จะเปิดอยู่ วันนั้นเนี่ยเรียนไปประมาณ น่าจะเกือบ10 คลิปได้นะครับเนาะวันหนึ่งเราดูคลิปกันเป็น10 คลิปเลยนะฮะโอ้โหยาวมากและคลิปหนึ่งก็อาจจะเป็นคลิปไม่ได้ยาวนะแต่เป็นคลิปที่ แฝงไปด้วยความคิดสร้างสรรค์นะครับจินตนาการและความแปลกใหม่นะครับเพื่อให้เราเนี่ย สะท้อนจิตใจนะครับเนาะบางอันเนี่ยเนาะก็สะท้อนจิตใจนะครับหรือว่า เกิดจินตนาการหรือว่าสื่อความหมายอะไรบางอย่างออกมานะครับโดยเฉพาะอย่างสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยอาจารย์ได้ให้ดูคลิป ที่มันจะพูดถึงเกี่ยวกับ การ เหตุการณ์โฮโลคอสต์นะครับหรือว่าการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์นะครับเนาะ ซึ่งมันไม่ได้ถ่ายทอดออกมาให้ดูน่ากลัวนะทั้งที่มันเป็นเหตุการณ์ที่ค่อนข้างรุนแรงเลยนะเหตุการณ์โฮโลคอสต์นะครับหรือแม้แต่การแบบว่าการล่าสัตว์อะไรพวกนี้นะครับแต่ตัวคลิปที่อาจารย์เอามาให้ดูเนี่ยมันก็จะเป็น คุณเล่าเรื่องผ่านโดยคุณพ่อหมีนะเป็นพ่อหมีเป็นตุ๊กตาหมีตัวใหญ่ๆนะน่ารักเลยนะเล่าผ่านลุงว่าคุณพ่อเนี่ยเนาะ คิดถึงลูกเมียนะครับเขาเนี่ยโดนจับไปนะครับโดนมนุษย์จับไปนะครับถูกทรมานถูกทารุณนะครับเนาะจนสุดท้ายหนีออกมาได้เนี่ยกลับมาถึงบ้านลูกเมียก็ไม่อยู่แล้วนะครับเนาะโอ้นะครับยิงเรื่องราวดราม่านะเศร้ามากเลยนะครับแต่เขาถ่ายทอดออกมาในรูปแบบของการ์ตูนมันก็ดูซอฟต์ลงนะนะครับซึ่งจะเห็นได้ว่าการที่สื่อเนี่ยนะครับเนาะจะออกมาในลักษณะนี้ได้เนี่ยมันผ่านกระบวนการคิดหลายขั้นตอนนะและซับซ้อนมากนะครับรวมไปถึงเทคนิคการเรียบเรียงตัดต่อนะครับโอ้ต้องใช้ เทคนิคมหาศาลเลยทีเดียวนะครับซึ่งถ้าถามว่าเราทำได้ไหมนะครับเราอาจจะไม่ได้แบบดีเลิศถึงขนาดเป็นนั้นเพราะว่าเขาใช้ production แล้วก็เงินทุนที่ค่อนข้างสูงเนาะแต่ว่า สื่อของเราเนี่ยก็สื่อความหมายถ้าเราจะทำสื่อหรือนวัตกรรมนะครับก็สื่อความหมายออกมาได้ดีไม่แพ้กับของเขาแน่นอนครับซึ่งอาจารย์อภิชาเนี่ยครับก็ได้ให้เทคนิคในการ ตอนที่เราดูคลิปนะมีสูตรในการ ประเมินเนาะว่าสื่อเนี้ยมีได้ระดับคะแนนเท่าไหร่หรือควรจะมีคุณสมบัติยังไงบ้างนะครับสูตรก็คือ E เท่ากับ m กำลัง2 ci นะครับตัว E นี่คือผลสะท้อนคิดที่ได้จากการเรียนรู้จากนวัตกรรมเนาะนะครับ M ก็คือการแรงจูงใจนะครับ M คือแรงจูงใจของสื่อคลิปนี้นะว่ามีแรงจูงใจยังไงบ้างนะครับต้อง M นี่ต้องกำลัง2เลยนะครับ เพราะว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากต่อมาคือ C คือ Content Presentation นะครับเนาะตัวเนื้อหาเนี่ยนำเสนอออกมาได้น่าสนใจไหมนำเสนอมาตรงๆเลยหรือเปล่าหรือว่านำเสนออย่างซับซ้อนนะครับมีแง่มุมนะตัวสุดท้ายคือ interaction นะครับหรือว่าปฏิสัมพันธ์นะตัวสื่อหรือนวัตกรรมเนี่ยที่ออกมานะครับมีปฏิสัมพันธ์กับเราเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะมันสามารถสร้างความสัมพันธ์นะครับในเชิงไปกลับนะครับหรือว่าเป็นทางเดียวนะครับเนาะซึ่งทางไปกลับนี่ก็จะดีกว่านั่นเองนะครับเนาะก็จะประกอบไปด้วยหลากหลายรูปแบบเลยนะครับนี่ก็คือโดยสรุปในบทที่ 3 นั่นเอง สำหรับในบทที่4นะครับของเราเนาะ นะครับจริงๆบทนี้เนี่ยชื่อเหมือนกับบทที่3เลยนะครับแต่เป็นวันที่2นะเปลี่ยนวันละนะครับเราข้ามมาเป็นวันที่2แล้วนะครับ ถามว่ามีอะไรเพิ่มเติมจากบทแรกนะครับอันดับแรกที่เห็นได้ชัดเลยนะครับคลิปเยอะขึ้นนะคลิปมาอีกแล้วนะครับโฆษณานะครับ อันคลิปเริ่มมีหลากหลายประเภทมากขึ้นนะครับนอกจากเยอะแล้วนะยังมีหลายประเภทมากขึ้นอีกนะครับไม่ว่าจะเป็น สื่อโฆษณานะมี เริ่มมีโชว์นะมีการแสดงนะมีมิวสิกวิดีโอนะครับมี แอนิเมชันนะครับ เริ่มมีทั้งของไทยนะครับเริ่มมีทั้งของต่างประเทศนะครับเริ่มนัวกันไปหมดเลยนะครับเนาะเราดูคลิปกันเรียกว่าตาแฉกกันเลยทีเดียวนะครับเนาะ ยิ่งพี่ๆที่ดูในนี้นะในหนังสือนะครับกับที่ผมเรียนมาก็คือตาแฉกนะครับดูกันแบบมันกันไปเลยนะครับซึ่งจะบอกว่าอาจารย์มหัศจรรย์ตรงอย่างหนึ่งเลยนะผมประทับใจเลยก็คืออาจารย์หาคลิปเก่งมากนะครับอาจารย์เป็นคนขยันหาคลิปมากครับนะเพราะว่าในหนังสือนะครับเนาะที่เดินอ่านมานะครับ ไม่ซ้ำเลยนะฮะ นะครับกับสิ่งที่เอามาสอนในคลาสเรียนนะครับเหมือนว่าอาจารย์ไม่ได้ save เก็บไว้นะครับเนาะ จะสอนแต่ละที่ก็ไปหาใหม่นะครับซึ่งมันดีนะมันดีนะครับเพราะว่า เราจะได้ คือในนี้มันก็มีอยู่แล้วนะในหนังสือมันก็มีอยู่แล้วนะครับเราเปิดอ่านหรือเราสแกนเอามันก็ได้ถูกไหมครับแต่ว่าอาจารย์เนี่ยได้ในเวลาสอนในห้องเรียนอาจารย์ก็ ให้เราได้ดูคลิปใหม่ๆนะครับ ซึ่งคลิปเนี่ย ต้องบอกว่าเนี่ยมันหลากหลายมากขึ้นนะครับมันจะมีตั้งแต่ สะท้อนเป็นคลิปโฆษณาทั่วๆไปแบบน่าสนใจนะแบบว่าโอ้โหว้าวแบบว่าบางอย่างอ่ะเขาไม่ได้สื่อถึงของสินค้าตัวนั้นนะเวลาถ้าเป็นโฆษณาใช่ไหมครับเขาไม่ได้สื่อของในสินค้าตัวนั้นแต่ว่า เราเล่าเรื่องมาแบบไม่ตรงกับสินค้าเลยนะแล้วสุดท้ายมาจบด้วยตัวสินค้าตัวนั้นเพราะว่าโอ้ อ๋อเราดูไม่ออกเราเดาไม่ออกเลยนะครับนะครับหรือบางโฆษณาเนี่ยนะครับ ขายตรงเลยนะเป็นสินค้าโดยตรงเลยแต่น่าสนใจมากนะแบบว่าเห็นแล้วอยากซื้อเลยถ้าเป็นอาหารก็คืออยากกิน นะครับหรือถ้าเป็นแอนิเมชันเนี่ยส่วนใหญ่จะเอาออกมา เป็นเนื้อหากินใจนะ โดยต้องยอมรับเลยว่าแอนิเมชันเนี่ยทำส่วนใหญ่ออกมาเป็นเนื้อหากินใจเยอะมากนะครับเพราะว่า ด้วยความที่เป็นการ์ตูนนะครับมันน่ารักนะครับหนึ่งมันมีความ soft ในตัวมันเองอยู่แล้วนะครับต่อให้เราจะใส่เนื้อหาที่ดูโหดร้ายทารุณนะครับแต่ถ้าตัว ออกมาเป็นเชิงแอนิเมชันมันดูน่ารักมันดู soft นะครับซึ่งมันจะสื่อความหมายในเรื่องเกี่ยวกับที่มันเป็นเรื่องเปราะบางได้ง่ายนะครับเช่นครอบครัว สังคมนะครับประเด็นต่างๆที่มันดูเปราะบางถ้าเราพูดออกมาแล้วเราจะกลายเป็นคนที่แบบว่าโอ้หยาบกระด้างไม่เห็นใจคนอื่นเนี่ยครับพอเราทำเป็นแอนิเมชันมันจะดู soft ลง นะครับยิ่งลึกซึ้งมากเท่าไหร่ยิ่งต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์มากขึ้นเท่านั้นนะครับเราจะเห็นได้เลยว่า ถ้าเราจะต้องสร้างนวัตกรรมอย่างหนึ่งเนี่ย โอ้โหเรียกว่าความคิดสร้างสรรค์เนี่ย หัวเดียวไม่พอแน่ๆนะครับอาจต้องใช้หลายหัวนะครับเผลอๆอาจจะต้องใช้ทั้งห้องนะครับในการสร้างสรรค์นวัตกรรมขึ้นมานะครับยิ่งเราช่วยกันอาจจะได้ดีผลงานที่ดีมากพอที่จะแบบว่าเข้าถึงจิตใจของคนดูนั่นเอง นะ ทีนี้มีตั้งแต่อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจเนาะก็คือมิวสิกวิดีโอนะครับมิวสิกวิดีโอเนี่ยนะครับบางคนฟังเพลงเนี่ยฟังอย่างเดียว ฟังแล้วก็แล้วนะครับก็ไม่ได้เกิดประโยชน์เกิดประโยชน์แหละนะครับแต่ว่ามันไม่ได้เข้าใจถึง สิ่งที่คนทำต้องการจะสื่อนะครับเพราะว่ามิวสิกวิดีโอบางอันเนี่ยนะครับมันเต็มไปด้วย ความคิดสร้างสรรค์นะครับและความแปลกใหม่นะครับที่เราสามารถเป็นหนึ่งในไอเดียนะครับเราสามารถเอามาทำนวัตกรรมได้นะครับจริงๆสิ่งเหล่านี้เนี่ย มันจะมีคำคำหนึ่งครับพวกที่ ชาวศิลปะหรือว่านัก จิตรกรพวกนี้เขาจะเรียกกันนะเขาเรียกว่าอาหารสมอง นะครับนะครับคนที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์เยอะๆนะครับผมเคยดูคลิปวิดีโอหนึ่งเป็นแบบ content creator นะครับเขามาเล่าเกี่ยวกับการที่เขาจะแบบทำ content creator จะทำอะไรพวกนี้นะครับเขาจะไปดูพวก art gallery เป็นแบบ พิพิธภัณฑ์ศิลปะนะครับเพื่อ เสพความคิดสร้างสรรค์ของศิลปินเหล่านั้นนะครับแล้วเอามาคิดเป็นคอนเทนต์นะครับเสพสื่อเสพ ความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆนะครับออกไปเจอเรื่องราวใหม่ๆบางคนออกเดินทางเลยนะแบบว่าไปเจอเรื่องราวใหม่ๆนะครับเอามาเพื่อสร้างความคิดสร้างสรรค์นะครับสิ่งที่อาจารย์อภิชากำลังทำอยู่ตอนนี้ก็คือพยายามให้อาหารสมองกับเรานะครับป้อนอาหารสมองให้เราเพื่อให้เราสามารถคิดออกมาได้นะครับนะครับทั้ง4บทเนี้ย1 2 3 4นะครับเนาะก็จะมีเนื้อหารายละเอียดเนี่ยโดยประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันในบทที่ 5-8 นะครับในคลิปต่อไปนั่นเองสวัสดีครับ